สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาแล้วก็ ราศีกันทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็ทักทายกันอีกครั้งนะกับเปิดฟ้าส่องดาว เป็นคลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนสิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ยังคงเหมาะสำหรับผู้ที่มี ลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของราศีกันอยู่นะครับ หรือว่าหากท่านไม่ทราบลัคนาของตัวท่านเองเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด กันยายนไปจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมของทุกๆปีนะครับ ซึ่งก็คือคนราศีกันนั่นเอง ก็สามารถที่จะใช้อ้างอิงดูคำพยากรณ์ใน อี พี นี้ได้เช่นกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็เข้ามาว่ากันกับเนื้อหาของคำพยากรณ์ประจำเดือนกันเลยนะ สำหรับชาวกันในเดือนสิงหาคมนั้นนะครับ ก็ยังคงเป็นเดือนที่เรียกได้ว่า ความสำเร็จในชีวิตจะยังคงมีความ ดีอย่างต่อเนื่องนะ เหตุผลก็เพราะว่าดาวพุธที่เป็นดาวตัวแทนของทั้งดาววาสนาและก็ดาวการงานของชาวกันนั้น เออจะโคจรกลับเข้าบ้านของตัวเอง แล้วก็มีกำลังดีซะด้วยนะครับ มันจะส่งผลให้ชาวกันนั้น มีความมั่นใจในสิ่งที่จะทำแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าตัวเองนั้นจะทำได้ นะ และมันก็จะเป็นอย่างนั้นซะด้วย เออดาวพุธดาววาสนาแล้วก็ดาวการงานนั้น โคจรตามดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินแล้วก็สองดวงนี้พุธกับศุกร์นั้น เขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำอิทธิพลของดาวคู่นี้นะครับ จะทำให้การเงินดีการพูดการคุยการเจรจาต่างๆนานาจะได้รับการร่วมมือเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่ามันอาจจะเข้ามา แล้วก็ต้องใช้ไปเออเงินมันมีเข้ามาแล้วก็จ่ายไป อาจจะมีอาจจะเก็บอยู่กับตัวไม่ได้แต่ก็มีเข้ามาเติมให้อยู่เรื่อยๆไม่มีขาด ช่วงต้นๆเดือนนะครับประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่ที่ห้าเนี่ยดาววาสนาดาวการงานก็ยังคงอยู่ในเรือนราพะอยู่แล้วก็อยู่คู่กันกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งมาจากเรือนวินาศ เออดาวพระอาทิตย์นั้นมีตำแหน่งเป็นมหาจักรเล็งเข้าหาดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุไฟกันนะครับก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปุตตะ นะจะยังคงเป็นช่วงจังหวะที่ดีอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการงานหรือว่าลู่ทางต่างๆก็ยังมีอยู่สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่เขามีอำนาจมากกว่าคุณผู้บังคับบัญชา เขาก็ยังคงให้ความร่วมมือแล้วก็อุ้มสมคุณอยู่นะถึงแม้ว่าความสำเร็จต่างๆราบผลต่างๆที่พึงจะได้มานั้นมันอาจจะไม่ได้ง่ายเลย อาจจะต้องมีการลงทุนลงแรงลงไปเสียก่อนเออแล้วผลตอบกลับตอบแทนมันถึงจะได้มา มันก็ ไม่ได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำซะด้วยนะครับ มันอาจจะเข้ามาในลักษณะของทยอยตอบแทนเข้ามาด้วย นะ ชาวกันหลายคนช่วงนี้จะมีคนเข้ามายื่นโอกาสดีๆให้นะครับ แล้วก็ชาวกันอีกหลายคนก็เหมือนกัน ช่วงนี้ก็อาจจะกำลังอยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆ อยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการของงาน อยากจะขยับขยายด้วย การเงินในช่วงนี้รายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ระวังการใช้จ่ายเงินตามอำเภอใจตัวเองด้วยนะ พอขยับเข้ามาอีกนิดหนึ่งนะครับ ประมาณวันที่ห้าไปจนถึงวันที่สิบสองนะ ช่วงนี้ดาววาสนาและก็ดาวการงานนั้นขยับตกเรือนวินาศ แต่ก็ยังได้ตำแหน่งของทั้งราชาโชค อุจจาวิราช และก็มหาจักรอยู่ นะครับ ก็ยังเป็นช่วงที่ อาจจะรู้สึกมีภาระรอบๆตัวหรือว่าหน้าที่ต่างๆที่ต้องได้รับผิดชอบนั้น มันดูตรึงๆมืออยู่นะ อีกอย่างความสัมพันธภาพกับสังคมคนรอบๆข้างนั้น มันดูเป็นห่างเหินห่างเหินกันยังไงไม่รู้ ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้าหาก็มักจะเข้ามาพร้อมกับความอึดอัดรำคาญใจตามมาด้วย ในเรือนวินาศนะครับ มีดาวพระเกต ดาวพุธ ดาวอังคาร แล้วก็ดาวพระศุกร์ร่วมเรือนกันอยู่ แล้วก็ทำมุมเล็งปลายหอกเข้าหาเรือนอริที่มีดาวพฤหัสรองรับอยู่ ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่ คุณนั้นเบื่อหน่ายผู้คนนะ จิตใจนั้นจดจ่ออยู่แต่กับตัวเองกับความคิดของตัวเองนะ มันมีความวาดฝัน มันมีการจำลองแล้วก็ซิมูเลตอยู่ในหัววกไปวนมาว่าชีวิตจะต้องเดินไปในรูปแบบไหน แล้วก็จะแก้ไขปัญหาที่เป็นอยู่อย่างนี้ให้เป็นอย่างไรเพื่อที่จะให้จบเร็วๆนะครับ หรือมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณนั้น เอ่ออาจจะ พยายามที่จะทำอะไรหรือว่าริเริ่มอะไรบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งต้องได้ใช้จิตใจแล้วก็สมาธิโฟกัสไปกับจุดนั้นค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียว ดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์นั้นเขาเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับ อยู่ในเรือนวินาศ การเงินนั้นเริ่มที่จะมีช่องมีทางต่างๆ เปิดออกให้ได้เห็นให้ได้เข้าไปจับเข้าไปคว้าได้เข้าไปหา สร้างเงินหลั่งไหลเข้ามาในกระเป๋าเสริมเพิ่มเติมได้มากขึ้นแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าค่าตอบแทนมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่เคยเป็นมา แต่ว่าสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันก็ถือว่ายังดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ คนรอบๆข้างก็ยังให้ความร่วมมือความช่วยเหลือดีอยู่ แต่ว่าจุดที่อาจจะเป็นปัญหากับชาวกันอยู่บ้างก็คือ คู่ของดาวพระพุธกับดาวพระอังคารนี่แหละ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ดาวคู่ศัตรูร้ายแรงอะไรกันเนี่ย แต่ว่าเขาก็เป็นดาวคู่ปากเสียงทะเลาะกันอยู่ หนึ่งนะครับ อย่าให้ใครยืมเงินนะ หรือว่าใจดีเนี่ยอยากจะหาเรื่องใส่ตัวเนี่ยไปเสนอตัวไปช่วยคนอื่นเนี่ยระวังให้ดี เพราะว่ามันอาจจะนำมาซึ่งเรื่องราวที่ทำให้คุณจุกจิกใจโมโหในภายหลังได้ สอง นะครับ การใช้คำพูดก็ขอให้ระวังนิดหนึ่งนะ ด้วยอิทธิพลของดาวแบบนี้ ผมไม่ได้บอกว่าคุณจะพูดไม่ดีหรือว่าวาจานั้นกวนประสาทนะครับ แต่ว่าผู้รับฟังหรือว่าผู้รับสารเขาอาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนเข้าใจผิดกันได้ มันก็อาจจะไม่ถึงกับขึ้นเสียงชี้หน้าทะเลาะกันหรอก แต่ว่ามันจะอยู่ในลักษณะเหมือนคลื่นใต้น้ำ หรือว่าหนามแหลมที่ปักทิ่มคาอยู่ในพื้นรองเท้าน่ะ ยามที่มีโอกาสมีเวลาเขาจะแทงข้างหลังคุณนะครับ พูดใส่ร้ายใส่ความก็ขอให้ระมัดระวังเอาไว้นะครับ พูดให้น้อยเข้าไว้นะครับ แล้วก็งานใดที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเอกสาร ดูแลตรวจสอบให้ดีก็แล้วกันนะ แล้วก็พอขยับเข้ามาประมาณวันที่ สิบสาม เป็นต้นไปนะครับ การเงินจะเริ่มผ่อนคลายความตึงเครียดลงมากขึ้น ดาวการเงินจะโคจรเข้าทับตัวนะครับ ได้อุดมเกณฑ์ ก็เริ่มที่จะมีเงินไหลเข้ามาจากน้ำพักน้ำแรงที่ลงทุนลงไปทำลงไปในช่วงก่อนหน้านี้ ยิ่งด้วยแล้วนะครับ ประมาณวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นั้นมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนด้วย จะมีคนยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือสนับสนุนถึงแม้ว่ารายจ่ายมันจะยังไม่เบาลง แต่ว่าทิศทางของการเงินจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือในช่วงครึ่งปักหลังของเดือนนี้แหละ แต่ว่าสำหรับเรื่องของงานนั้นนะครับ ช่วงคาบเกี่ยวของ ระหว่างวันที่ สิบสาม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยมันอาจจะยังมีความเหนื่อยใจอยู่นะ ยังคงไม่คลี่คลาย นะครับ ยังคงต้องได้ใช้ความพยายามเป็นอย่างมากอยู่ อาจจะเป็นในลักษณะของงานของการเจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์ลงทุนร่วมหุ้น หรือว่าอาจจะอยู่ในรูปแบบของ กงสีทำร่วมกันกับคนในครอบครัวก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวกันก็คืออย่าท้อนะครับ ดาวพระเสาร์ดาวปุตตะยังคงยืนยันความมั่นคงในอนาคต อีกทั้งดาวพระศุกร์ดาวการเงินดาวแห่งความสำเร็จก็ยังมีกำลังอยู่ในช่วงที่จังหวะที่เดินดีอยู่ ขอให้ตั้งใจนะครับ ขอให้แค่สม่ำเสมอกับสิ่งที่ต้องทำอยู่ ไปได้แน่ๆครับ สำเร็จแน่ๆครับ ผลลัพธ์มันจะไปเบ่งบานเอาช่วงนู้นแหละครับ กันยายนนั่นแหละถึงจะเห็นได้ชัดเจน นะครับ แต่สิ่งที่ยังอยากจะให้ระมัดระวังอยู่ก็คือในด้านของอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายนี่แหละครับ ดาวคู่วิวาทะอย่างพระอาทิตย์กับพระอังคารยังคงยื้อกันอยู่ในเรือนวินาศ โดยเฉพาะกับคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วนคู่สัญญานะ ไอเดียความคิดมันมักจะขัดแย้งกันมันไม่ตรงกันมากนักสักเท่าไหร่นะ และอีกช่วงนะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ดาวพุธท่านย้ายกลับมาบ้านตัวเอง ชะตาคุณจะดี แต่ว่าดาวพระอาทิตย์ดาววินาศนั้นจะเข้ามาอยู่กับดาว พระอังคารดาวสหัชชะ และก็ดาวมรณะเป็น เป็นดาวคู่ศัตรูร้ายแรงกันนะครับ ก็ระมัดระวังคนอื่นจะทำให้เสียหายเสียชื่อเสียงใส่ความใส่ร้าย หรือว่าทำให้เดือดร้อนนะครับ ถ้าเป็นไปได้สิ่งของหรือว่าข้าวของต่างๆของตัวท่านเองก็อย่าให้ใครหยิบยืมเอาไปใช้นะ โดยเฉพาะในเรื่องของรถของรานะครับ ก็เตือนกันเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เอาอีกอย่างหนึ่งเดินทางระมัดระวังนิดหนึ่งกันหน่อยนะ เอาก็ขออนุญาตข้ามมาที่เรื่องของความรักกันเลยก็แล้วกันนะครับ ดาวพฤหัสก็คือดาวปัตตานีนะครับ ณ ขณะนี้ยังคงอยู่ในเรือนอลิเล็งเข้าหาดาวอีกหลายดวงเลยในเรือนวินาศ ก็คงต้องบอกว่ามันก็อาจจะมีเรื่องของการถกเถียงนะ ลิ้นกับฟันก็ยังมีการขบกัดทะเลาะกันอยู่นะ อาจจะขัดกันอยู่บ้างตามภาษาดวงดาวที่ท่านขัดแย้งกันนั่นแหละครับ แต่สิ่งที่ปฏิเสธปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ ถึงแม้ว่า เขาจะดูกวนประสาทกวนโอ๊ยไปหน่อย แต่ว่าเขาก็ยังคงเกื้อกูลคุณได้อยู่นะ ยังคงมีความพยายามช่วยเหลือผลักดันใน ความสำเร็จให้ชีวิตคู่นั้นมันมีความก้าวหน้าเกิดความสำเร็จได้ดีอยู่ ก็คงจะเรียกได้ว่าปากกับการกระทำนั้นค่อนข้างที่จะตรงกันข้ามอยู่นะครับ ส่วนคนโสดนั้นดาวพระศุกร์ตัวแทนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้น ทับตัวแล้วก็เล็งเข้าหาเรือนปัตตานิ ก็คงเป็นเดือนที่จะได้ไม่เงียบเหงาอะไรมากนักหรอกครับ ดาวพระเสาร์ดาวปุตตะเองก็แข็งแรงเป็นเกษตราธิบดีด้วยซ้ำไป การหลายคนนั้นถึงกับวุ่นวายสับสนนะ สับรางไม่ถูกเลยทีเดียว <laughs> แต่ส่วนมากมันก็มักจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในรูปแบบของทางไกลหรือว่าสื่อโซเชียลออนไลน์คุยกันซะมากกว่านะครับ หรือถ้าจะตัดสินใจคบใครจริงๆจังๆนั้น ผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับ ก็สามารถที่จะคบหาดูใจกันได้ แต่ว่าก็ขอให้เช็คให้ดีๆสักนิดนึง ว่าเขานั้นมีภาระที่ยังตัดไม่ขาดอยู่หรือเปล่า เพราะว่าดาวพระศุกร์เองก็ ยังคงสัมพันธ์อยู่กับดาวพระราหูนะครับ อีกทั้งดาวมรณะอย่างดาวอังคารก็ยังเรียงกันกับดาวปัตตนิ ดาวพฤหัสในเรือนอริอยู่ ไอ้รักมันก็รักล่ะครับ ก็คงจะไม่ได้มาหลอกมาลวงกันหรอก แต่ว่าบางทีนะปัญหา ข้างหลังของแต่ละคนนั้นมันก็ยังไม่ชัดเจน ก็ดูให้ดีๆก็แล้วกันนะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรมากระมัดระวังเอาสักหน่อยก็แล้วกัน ขอบพระคุณมากๆนะครับ คำพยากรณ์ที่ให้มานี้ ก็อาจจะไม่ครบทุกแง่ทุกมุม เพราะว่ามันเป็นของส่วนรวมนะครับ เหตุการณ์มันอาจจะตรงบ้าง อาจจะเฉียดบ้าง ก็ขอให้พิจารณาแล้วก็ปรับเอาไปใช้กับชีวิตของตัวเองก็แล้วกันนะครับเออเอาไปเป็นเข็มทิศนำทาง สิงหาดาวหลายดวงนั้นผ่านเรือนวินาศค่อนข้างที่จะเยอะ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นเดือนแห่งความสำเร็จ อย่างต่อเนื่อง แต่ความไม่แน่นอนมันก็ยังคงมีสูงอยู่นะครับเออดำเนินภารกิจชีวิตประจำวันก็ขอให้ระมัดระวังก็แล้วกัน ภาระค่าใช้จ่ายก็ขอให้ save ๆเอาไว้บ้างนะครับ ช่วงปักแรกๆถึงแม้ว่าจะบอกว่าการเงินนั้น จะมีเข้าอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นก้อนใหญ่ มันจะเข้ามาในรูปแบบทยอยเข้าทยอยเข้า ความรักถ้าตัดเรื่องจุกจิกขัดแย้งเล็กๆน้อยๆไปได้ก็ยังถือว่า ยังคงอุ้มสมกันดีอยู่นะครับ ที่เหลือก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคนอื่นนั่นแหละครับ จะทำให้ทุกข์ใจก็เป็นพอ ตัวคุณชะตายังคงแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่ ถึงแม้ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าไม่มีใครทำร้ายคุณได้แน่นอนอยู่แล้วครับ สำหรับเดือนนี้ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ